ต้อนรับการกลับมาของแม่แม่ของเรา
นักร้องที่เซ็กซี่ยั่วยวนตาสเป็นตัวแม่
จริง
ก็ต้องนึกถึงพี่ KrataeRsiam วันนี้พี่กระแต comeback
ว้าย
กับเพลงนี้มีชื่อว่า Make It Rain Money
เหมือนกำลังทำแคมเปญ ก็ความลับไม่ใช่ความลับ
คืออะไรทำให้มันฝนตกเป็นเงินอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อว่ามีวงเล็บมันนี่ด้วย
ฝนแบบให้ฝนมันตกเป็นเงินคือแบบต้องรวยมากอะไรอย่างเงี้ยปะ
อุ้ยดู
อุ้ย
โอ้โหขนาดเดินเข้ายังสับ นี่
ว้ายชุด
รวยมาก
Hey Tia.
โอเคที่
เจทีอ่ะ อ่ะอ่ะ
โอ้พระจันทร์เวอร์
กรูกรู อ้าวไปแม่มา ว้าว โอ้โหชุดเยี่ยวมาก
เอวเอว
I'm the bitch I'm a boss yeah
อย่า
ฮ่า
เรียกฉันว่าท่านประธาน
ว้า
เห็นเป็นฟอนมีแต่แบงค์พัน
วู
โอ้ย้ฉันนับแทบไม่ทัน
เอ้ยยังไง
เห็นแบบนี้เป็นสตรีที่ work work
โอ้
girl boss เป็นอะไรที่เลิศเลิศ
เลิศเลิศ
go fierce ไปเลยค่ะ แบบเชิดเชิด
เชิดเชิด
แบบแค่ที่ยาอียา
อ่าวู
Ladies วัน้นี้จะทำตามหัวใจ
แพงมาก
จะแพงเท่าไร และเงี้ยถ้าอยากดีก็ซื้อ
แม่ถ่ายบ้านตัวเองใช่ไหมเนี่ย
Make it rain money
ว้า ว
รวย like sugar mama Make it rain money Twerking on my dollars Make it rain on me
มา ดอลลา ร์ ว้าวโอ้
รวย like Rihanna I love my
สับ
รวยเหมือนรีฮาน่าก็คือไม่ร้องเพลงแล้วขายของ
money Gotta do what I want, let's make it rain.
เออเออ
เออ
Hey, hey, baby, make it rain. Rain.
และเอ็นโอ้โหชุดนี้
ของที่รักก็แค่หาใหม่ ฉันใช้เงินแก้ปัญหา
ใช้เงินแก้ปัญหา
รักที่แท้รักที่จริงใจ
อ๋อแบรนด์เหรอ
ซื้อเท่าไรก็บอกมา I get what I want one two three four My position is CEO I do the hiring, I do the firing.
ว้า ว ว้าว
My glass is popular You better get out the way, member.
โอ้แต่ละลุกอ่ะ
แซ่บมากค่ะแม
I want you to my ass is on the door.
่
Get that money on the floor.
ว้าว
ตัวจริงไม่มีบงมองต้องลงมองต้องลง
ว้าว
อีกทีมาฉลองกันดิ hey ทุกคนต้องมองช็อตที่สองพร้อมจะเทใครจะรู้ฉันอันตราย
รวยมาก
I'm a bossy how I fly Ain't nobody be like me อยากเป็นแบบพี่นะมันไม่ง่าย Ooh ladies วันนี้จะทำตามหัวใจ
อุ่นและดี
จะแพงเท่าไร
กรู
และเงี้ยถ้าอยากดีก็ซื้อ Make it rain money รวย
ชอบลุคเนี้ย อุ้ย
like sugar mama Make it rain money
มา
กรู
Twerking on my dollar Make it rain on me รวย
ยังไง
like Rihanna
<laughs>
Love my money. Gotta do what I want, let's make it rain.
รอเบรก แดนค่ะ
Eh,
โอ้โห
เอ๋โอ้โ
eh.
โหโห
ห
Baby, make it rain.
ไฟตัด
Ooh,
โอ้โหอุ้ย
baby, make it rain.
แต่เสียงคือให้เลยอ่ะแบบ
Ooh, let's make it rain, rain.
อื
Gonna do
ม
what I want, let's make it rain.
บ้า เอ้า ลาดลงมาฝนตกลงมา เพราะว่าเรนน่ะแต่ร้องแบบ สไตล์แม่อะ
แอบรำ <laughs> เออ
รวยแบบ KT สิคะ ซื้อชุดได้ที่ไหน
เอาจบเลยแม่มีเต้นต่อให้ดูหน่อยเหรอ
ไม่เร
เออเยี่ยวเยี่ยวมันเยี่ยวแม่มันเยี่ยว
รวย ชอบคอสตูม
ไปกินเลอบ่อยมากเลยนะเทวี
ไม่ได้เลยสะอึก แล้วมัน มันแบบมันไม่ทันแล้วแม่มัน3 นาทีนี้ต้อง concentrate กับแม่อย่างเดียวถึงสะอึกไม่ให้มันเป็นผลอะไร
เออ ชอบลุคขาวอะลุคที่เป็นผมหน้ามาเป็นเส้นๆลงมา
แล้วก็เป็นแบงค์ใช่ไหม
มันเลิศอะเสื้อผ้ามันเอาอยู่อะดีไซเนอร์มันเลิศอะเออมันส่งเสริมแม่นะมันเห็นแบบความเว้าความเอวคือแบบ
มันก็ไม่ได้แบบไอ้นี่นะเพราะว่ายุคนี้สาวๆเขาก็ต้องแต่งแบบนี้
โป๊ะ มันโป๊ะแต่ว่ามันเลิศ
ใช่
ถ้าถามว่ามันโป๊ะไหมมันโป๊ะแต่ถามว่ามันเลิศไหมมันเลิศเออ
แต่เรามีสิทธิ์ที่จะใส่อะไรก็ได้เพราะเราสวยเราเลิศ
เออจริงเออ
เรารวยด้วย
จะชอบแบบความที่แบบทุกอย่างมันเป็นศิลปะอ่ะคอนเซปต์งานมันคือ MakeItRainMoney ก็รวย รวยแล้วเลิศ
ทุกอย่างดูแพง
ใช่ดูกันอีกรอบดูกันรอบ
อันแรก chandelier
เอออันนี้เหมือนจะเป็นบ้านแม่เองไหมเพราะเคยดูใน
เอาบ้านแม่
vlog ของพี่กระแตว่าพี่กระแตสร้างบ้านเป็นสตูน่าจะใกล้เสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นแบบหรูๆประมาณนี้แหละมั้งถ้าจำไม่ผิด
เลิศนะแม่
ใช่ใช่ไหมครับ
อันแรกก็
แต่มันเป็นรถเลย
ไม่คิดว่าจะเดินสับขนาดนั้นนะตอนแรก
เออปุก
เราต้องเดินกับกราดด้วยนะ
ปุกเอออันเนี้ยเออเอาสิ มีการ์ดมายืนรออยู่หน้าประตูเลย
<laughs> เพื่อจะเข้าบ้าน
แล้วแม่กลับมาจากไหนรู้ป่ะภูเก็ตไปว่ายน้ำมา
เอา
ไม่ได้เปลี่ยนชุด
เออ
ไปภูเก็ต
เอา ใส่บิกินี่กลับเลยเออ
ใช่ก็กลับมาเลยเพราะว่าแบบรวย
อืมไม่ชุดอันนี้ชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านเอาอะไรมาไม่อยู่บ้าน
เมืองแดดมันร้อน
เออ
ดูดิโหคอส เอ็กซ์ตร้าก็แต่งตัวเลิศ
KT อ่ะ
เฮีย
KT คือย่อมาจากกระแตถูกไหม
อ่า โอ้
อันนี้มันก็เริ่มนะมันมีความแบบอยาก
เต้นแบบเยี่ยวตั้งแต่เปิดมาคือแม่เต้นแบบโอ้โหไม่คิดชีวิตเต้นแบบว่าพรุ่งนี้คือไม่เต้นแล้วพรุ่งนี้ไม่ออกเพลงแล้ว
อืม เออ
เพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายของชีวิตแม่เลยจริงๆคือแม่เต้นแบบเอาตายอ่ะเต้นเอาตาย
ทุก performance ก็คือหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
เปิดมาสองท่อนคือเหนื่อยแล้วเอางี้ดีกว่าถ้าเป็นเราเต้นอ่ะถ้าท่อนเดียวให้รอดก่อน
เออ โอเค
เออดูท่าดิ
บูท อุ้มถีบเอา
I'm that bitch, I'm a boss, yeah.
I'm that bitch I'm a boss ฉันมันเร็วฉันคือเจ้านายคุณทำไมต้องแปลเป็น
อันดับ อืม เป็นสำเนียงงั้น
โอเค
โอเค
ฉันมันเร็วฉันคือเจ้านายคุณ
เวอร์ชันไทยเหรอเวอร์ชันไทยเวอร์
ฉันมันเร็วฉันคือเจ้านายคุณเย่
Yeah
เย่แปลไม่ได้
Yeah. เรียกฉันว่าท่านประธาน
เออมีการเล่นท่านประธาน
เห็นฟันมีแต่แบงค์พัน โอ้ยฉันนับแทบไม่ทัน
เออ
เห็นแบบนี้เป็นสตรีที่เวอร์
เวอร์
เออ
อ่า
เห็นแบบนี้ทุกๆอย่างฉันทำงานฉันได้รวยเออฉัน work work
ฉันว่าเหมือนเป็นเพลงที่แบบเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา
เออ
ที่แบบเวลาเขา
หลายคนอ่ะเอออาจจะแบบวิพากษ์วิจารณ์พี่กระแตว่าแบบว่าอ่ะแต่งตัวผ้าน้อยชิ้น
เออ อ๋อฮะ
แต่นี่มันคืองานของฉัน
อืม
ฉันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแบบนี้หรือเปล่าเออมันก็ต้องแบบ deserve ในความสามารถของเขาจริงๆของพี่กระแตจริงๆครับ
อืม
Girl boss เป็นอะไรที่เลิศเลิศ Go fierce ไปเลยค่ะแบบ
โอ้ยฟันทองนะ
เชิดแบบแค่ที่
บอสแบบผู้หญิงน้อยครั้งเออแบบเคเชีย
เนี่ยอันเนี้ยโอ้โห
เนี่ยลุคเนี้ยแหละ
เออ ลูกเนี้ยเลิศลูกเนี้ยเลิศ
ก็ซื้อ
โอ้อันเนี้ย
รวย like sugar mama Make it rain money Twerking all my dollars Make it rain
กี่ชุดเนี่ย 100 กว่าชุดนะ 100 กว่าชุดนะรวมแดนเซอร์100
อ๋อ
กว่าชุดนะแม่มี 5 ลุคแดนเซอร์10
เราต้อง
คนเกือบ 100 ชุดนะ
ก็ต้อง ก็ต้องตัดให้มันคล้ายกันใช่ไหม
น่าจะประมาณ80 ชุดโอ้โหน่าจะ80 ชุด up
ดีว่าเมืองไทยแล้วอะเอาจริง
เขาก็ยืนหนึ่ง
อืมแล้ว
เออ แม่ยืนหนึ่งจริง
Gotta do what I want,
แต่ พูดถึงเรื่องเสียงอะครูได้แบบ
เสียงเต้นไม่มีอะไรตายเลยทุกอย่างคือสุด
เอ เร ง
เออ แรน
เหมือนแรดอยู่นะแรด
เออ
นี่ชอบลูกนี้
ฉันใช้เงินแก้ปัญหา
เออใช้เงินแก้ปัญหา
รักที่แท้รักที่จริงใจ
แอบขาย product หน่อยนิดนึง
ซื้อเท่าไรก็บอกมา
อู้
I get what I want, one, two, three, four.
อันนี้ก็ดีนะพี่อาซีอันนี้
My top
แดนเซอร์ก็ให้ใจแม่อยู่อ่ะ
คือ
I do the hiring, I do the firing, my glass is popping, la la la.
โอ้ดูดิ ดูดิเอาดูดิ
You better get out the way, member. I running the fight, truck, my ass is on the door, get the money on the
เมม บ้า
ขอ
floor, member.
ท่อนเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
Running the fight, truck, my ass is on the door, get the
Twerk my ass like tornado หมุนตูดให้เป็นทอร์นาโด
เอาละนะชนนะตุ๊ มันเหมือนเพลงกระเทยจริงนะมันมีแต่ศัพท์ที่แบบกระเทย get อะ
เออ
You better get out the way, member.
แมมมา
เอาไว้เต้นในซอยค่ะ
My ass is on the door, get the money on the floor. ตัวจริงไม่มีบงมองต้องลงมองต้องลง
น้องหลงอะ
ตัวจริงแม่ไม่บง
ที่มาฉลอง
กระโดดอีกทีมาฉลองกันอีเลย
โอ้โหกระดก
ทุกคนต้องมองช็อตที่สองพร้อมจะเทใครก็รู้ฉันอันตราย
กระดกไหม
I'm the boss how I fly. Ain't nobody be like me อยากเป็นแบบพี่มันไม่ง่าย Ooh ladies วันนี้จะทำตามหัวใจ จะแพงเท่าไร
ชอบ
และเงินที่อยากได้ก็ซื้อ
โอ้ยมีการแบบ เงินเป็นสกุลเงินกระแต
Sugar mama
KT Money
Trucking all my dollars, make it rain on me. Roll like Rihanna, I love my money.
เออ transition ก็เลิศอยู่นะ ฉันรักเงินของฉัน
Do what I want, let's make it rain.
โอ้โห ลุกด้านล่างซะที่สุดละจริง
Hey, hey, baby, make it rain.
เอ๋
Ooh, oh, baby, make
รูปนี้ออกน้อยนิดนึงสวยอยู่
แต่อยากให้มีเงินแบบโปรยลงมาจากฟ้าเออ
เนาะ ฉากเต้นเนาะมันดูเรียบไปหน่อย
เออ
what I want, let's make it rain.
ฮู้ฮู้อู้แต่เต้นนี่อือหือ
สุดลุกทุกรู้สุดจริงแม่ทุกรู้สุดจริง
ไหว
ลูกยอมเลย หุ่นเขาสับด้วยอ่ะ แดนเซอร์ก็ส่งนะครับแดนเซอร์เต้นดีทุกคนเลยเก่ง โอ้โห
เออ
โอ้โหแบบสุดอ่ะ
เอลเป็นเอล
Queen of Thailand อ่ะ Queen อ่ะ She's Queen อ่ะ
Queen of ก้น
<laughs> ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เด็กแบบเด็กมาเห็นอ่ะแบบในน้องหนูๆมาเห็นอ่ะมันคือแบบไอดอลด้วยมันคือแบบ feel แบบ เราต้องเต้นให้สุดแบบเขาอ่ะเราต้องรวยอ่ะเข้าใจความหมายปะคือหมายถึงว่า เอออาชีพเนี้ยมันสามารถที่จะแบบเลี้ยงดูเราได้จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าเรามาเต้นกินรำกินอ่ะ เอออาชีพนี้มันเลี้ยงดูเราได้จริงๆแล้วแบบเป็นแบบแม่กระแตให้ได้อะไรเงี้ยเออมันเลิศอะแม่ เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็พี่กระแตนะครับทำผลงานดีต่อไปในอนาคตนะครับก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราเยอะๆด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคอนเทนต์ของเม้นท์ก่อนเข้านอนนะครับ